MerryChristmas. Ho ho ho. Hello, how are you today? Today I'm going to talk about Christmas. Ho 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 ho. สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาพูดถึง Christmas
Ho ho ho, MerryChristmas.
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามารู้จักคำศัพท์ของสิ่งต่างๆ ที่เราเห็นได้บ่อยๆใน Christmas กัน อ่ะ ก่อนอื่นเลย สิ่งแรกก็คือสัญลักษณ์ของวัน Christmas ก็คือ Santa Claus นั่นเอง Santa Claus ต่อมาด้านขวามือด้านล่างของเรา stocking นั่นก็คือถุงเท้าขนาดใหญ่ที่เราเอาไว้ใส่ของขวัญนั่นเอง ต่อมาคำนี้เราเจอหลายรอบแล้วก็คือคำว่า present present ของขวัญนั่นเอง มาคู่กัน Christmas tree Christmas tree ก็คือต้น Christmas นั่นเอง ทีนี้มันจะมีสิ่งของที่เราไว้ประดับอยู่ 3 อย่างที่เราจะเห็นบ่อยๆ คือไฟนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษคือ light light ต่อมา ผลของอะไรสักอย่างหนึ่งสีแดงๆ สวยๆ เนาะแล้วก็เป็นใบๆ เขียวๆ เราเรียกว่า holly holly และเมื่อนำ holly มาจัดเป็นพวงสวยๆ คู่กับ mistletoe mistletoe ก็จะเป็นพวง mistletoe แบบนี้นั่นเอง โอเค สวยงาม สวยงาม อาจจะมีสิ่งของประดับตกแต่งด้วย โอเค โอเค ต่อมาเรามาดูกัน What is Christmas? What is Christmas? Christmas คืออะไรคุณครูให้ประโยคมา 3 ประโยคเพื่ออธิบายว่า Christmas คืออะไร อย่างแรกเลย Christmas Day or Xmas Christmas Day เนี่ยหรือ Xmas เนี่ยคืออะไร Christmas Day or Xmas is celebrated is celebrated เรารู้แล้วว่า celebrate แปลว่าเฉลิมฉลองเนาะ is celebrated ก็คือถูกจัดงานเฉลิมฉลอง on December 25th on December 25th ถูกจัดงานเนี่ยในวันที่ 25 เดือนธันวาคมนั่นเอง25 ธันวาวัน Christmas ต่อมา Christians ก็คือชาวคริสเตียนนั่นเอง celebrate The birth of Jesus Christ เรารู้ว่า birthday แปลว่าวันเกิดเนาะ ส่วน the birth ก็คือการเกิดนั่นเอง Birth เฉยๆ แปลว่าการอุบัติหรือการเกิดหรือการประสูติแบบนี้เนาะ of Jesus Christ Jesus Christ ก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง คนไทยเราเปลี่ยนใหม่เนาะจาก Jesus ก็เป็นเยซู ส่วน Christ ก็คือคริสต์นั่นเอง ชาวคริสเตียนเฉลิมฉลองการประสูติของ Jesus Christ นั่นเอง พูดง่ายคือการฉลองวันเกิดนั่นแหละ ต่อมา Jesus Christ was born around 2,000 years ago. Jesus Christ พระเยซู was born ความหมายเดียวกับ birth นั่นเองก็คือเกิด Was born ก็คือเกิด แต่เกิดเสร็จไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นการบอกถึงอดีต Was born ก็คือเกิด around 2,000 years ago ประสูติเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ประมาณนี้ และสุดท้าย he he ในที่นี้ก็หมายถึง Jesus Christ นั่นแหละ He is the Son of God. He is the Son of God คำว่า son เราเรียนไปแล้วในเรื่องครอบครัวใช่ไหม ก็คือลูกชายหรือบุตรนั่นเอง God ก็คือพระเจ้า บุตรแห่งพระเจ้านั่นเอง โอเค ต่อมา activities on Christmas เราทำอะไรกันบ้างในวัน Christmas เรามาดู activity กันว่ามีอะไร activity ที่ 1 ก็คือ they give presents เหมือนเดิม เหมือนกับบทเรียนที่แล้วเนาะ give present give present ก็คือให้ของขวัญอย่างที่บอกเราเอาคนขึ้นมาก่อน เช่น ถ้าเป็นประโยคนี้เนาะ เราก็อาจจะเอาชื่อคนมาใส่ตรงนี้ เช่น James เขาให้ของขวัญแก่เจมส์พวกเขาให้ของขวัญแก่เจมส์ก็จะเป็น they give James presents. They give James presents. พวกเขาให้ของขวัญแก่เจมส์ประมาณนี้ ต่อมา they go to church คำนี้เราก็เรียนไปแล้ว go to church ก็คือไปโบสถ์นั่นเองเหมือนในรูปภาพนี้เลย ต่อมา they pray to God. Pray to God pray แปลว่าสวดหรือภาวนาหรือสวดมนต์ to God ก็คือต่อพระเจ้าสวดมนต์แก่พระเจ้า สวดภาวนาถึงพระเจ้าอะไรแบบนี้ ต่อมา they sing songs พวกเขาร้องเพลง อันนี้แถมเนาะ ก็จะมี have dinner แล้วก็ have party เหมือนเดิม ต่อมา They decorate their house คำนี้คำใหม่เนาะ decorate ก็คือตกแต่งแต่งบ้านพูดง่ายๆแต่งบ้านของพวกเขา แต่งด้วยอะไร with Christmas tree แต่งด้วยอะไร แต่งด้วย Christmas tree มีขึ้นมาแล้ว ต่อมา lights โอเค lights มีไฟประดับตกแต่งมากมายหลายดวง ต่อมา holly เป็นคำศัพท์ที่เราพูดไปเมื่อต้นชั่วโมงนั่นเอง holly mistletoe mistletoe ก็คืออย่างที่เห็นรูปภาพเนาะ แล้วเราก็นำมาทำเป็นแบบนี้ mistletoe and stocking and stocking ก็คือถุงเท้าที่ว่าเอาไว้ใส่ของขวัญนะ โอเค ประโยคก็จะเป็นประมาณนี้ They decorate their house with Christmas tree, lights, holly, mistletoe and stocking. โอเค เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันดีกว่า ดูซิว่าใครจะจำรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหน Christmas Day or Xmas is celebrated on October 25th, November 25th และ December 25th วันที่ 25 เดือน October เดือนตุลาไม่ใช่ November เดือนพฤศจิกา และ December เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราจะทำประมาณนี้ โอเค Are you ready? Let's go. Christian celebrate the birth of จุดจุดจุดชาวคริสเตียนเนี่ยเขาเฉลิมฉลองการประสูติของข้อ A Jesus Christ ข้อ B Buddha ข้อ C Allah ตอบได้เลย คุณครูจะเฉลยใน 3 2 1 Jesus Christ Buddha ก็คือพระพุทธเจ้าและ Allah ก็คือพระอัลเลาะห์ไม่ใช่เนาะโอเค next one Jesus is the ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด3 2 1 เฉลย Jesus is the Santa Claus ไม่ใช่ Son of God เป็นคำตอบที่ถูกเนาะส่วน Father of God ไม่ใช่เรามาดูความหมาย Santa Claus ไม่ใช่เนาะ Son of God ก็คือบุตรแห่งพระเจ้าและข้อที่ 3 Father of God บิดาแห่งพระเจ้าไม่ใช่เนาะโอเค ต่อมา people ตืดตืด on Christmas ผู้คนทำอะไรในวัน Christmas โอเค ให้พวกเรา pause the video and do it.
คุณครูคิดว่าพวกเราน่าจะทำกันเสร็จแล้วเนาะใครยังไม่เสร็จทำด้วยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งขี้โกง โอเค People sing songs ใช่ Decorate house แต่งบ้าน Go to church ใช่ ไปโบสถ์ Go to the beach ไม่ใช่ เราไม่ได้ไปชายหาดกันเนาะ Have dinner ใช่ Have party and pray to God.
People sing songs. People decorate house. People go to church. People have dinner. People have party. People pray to God on Christmas.
โอเค ต่อมา
People decorate their house with
ผู้คนตกแต่งบ้านด้วยอะไร ให้เราติ๊กข้อที่ถูกเหมือนเดิม ให้เวลาหลัง pause วิดีโอ โอเค teacher คิดว่าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเฉลยกัน People decorate their house with present ใช่ ตกแต่งด้วยกล่องของขวัญ Christmas tree ต้น Christmas Coconut tree ต้นมะพร้าวไม่ใช่เนาะ Mistletoe ใช่ Lights ใช่ Holly ใช่ และ Stocking ใช่ โอเค Okay, that's all for today. I hope you enjoy the video and
MerryChristmas. Ho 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 ho.